P'Jeab Chanel P'Jeab Chanel ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างที่มีให้กดนะคะ คลิปคลิปนี้พี่เจี๊ยบจะมาบอกเล่าวิธีการหาทำเลที่จะทำธุรกิจร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญให้ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จในที่นี้ก็คือ สามารถคืนทุนได้เร็ว ควรสิเลือกทำเลแบบใดดี ควรจะเลือกทำเลแบบไหนดี พี่เจี๊ยบจะได้คืนทุนเร็วๆ คลิปที่แล้วพี่เจี๊ยบบอกแล้วใช่ไหมว่า เงินลงทุนต่อเครื่องเนี่ย ใช้เงินลงทุนอยู่ที่เท่าไหร่ ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะ ในช่อง P'Jeab Chanel ในคลิปที่แล้วเนาะ คลิปนี้จะมาบอกว่าควรจะเลือกทำเลแบบไหนดี ถึงจะคืนทุนเร็ว ถึงจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ แล้วต้องหาทำเลแบบไหนดี พี่เจี๊ยบเงินทุนก็มีแล้ว เงินทุนก็มีแล้ว ศึกษามาค่อนข้างเยอะแล้ว ดูคลิปจากช่องพี่เจี๊ยบมาเยอะแล้ว อยากลงมือทำแล้วพี่เจี๊ยบ แล้วเราจะหาทำเลยังไงดี จะได้แบบมีคนใส่บริการหลายๆนะ บ่แม่นว่าเอาไปตั้งไว้แล้ว ฝุ่นขึ้น บ่มีไผมาหยอดเหรียญหยอดหยังจักอย่าง ทำเลที่พี่เจี๊ยบแนะนำนะ ถ้าจะให้ดีอ่ะ หนึ่ง ควรจะอยู่ใกล้ คือแบบโซนที่เราไปทำร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญล่ะ ควรจะตั้งอยู่ในโซนที่เป็นหอพักเป็นส่วนใหญ่ เพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งคือหอพักอ่ะ เด็กที่เช่าหออยู่อ่ะ จะไม่ค่อยซื้อซื้อเครื่องซักผ้ามาใช้เองหรอกใช่ไหม ส่วนมากก็คือแบบเอาไปหยอดเหรียญ ไปหยอดเหรียญใต้หอ อย่างของพี่เจี๊ยบอาจจะอยู่ใต้หอพักของพี่เจี๊ยบเองไง มันก็มีข้อดีก็คือ อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่ให้น้องๆที่อยู่ที่ข้างล่างหอพัก อยู่หอพักแถวๆนี้ด้วย เขาก็จะได้มาใช้บริการ คือเราอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเราด้วย ให้ลูกบ้านเราด้วยนะคะ สองก็คือแบบทำเลในจุดจุดแรกที่ที่ควรเลือกทำเลที่อยู่ในในทำเลอะไรดีที่จะทำร้านธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ทำเลแรกที่อยากให้เลือกก็คือควรจะอยู่ใกล้กับหอพักนะคะ ใกล้กับหอพักโซนเนี่ยมีหอพักหลาย มีเด็กน้อยอยู่หลาย หอพักที่เนี้ยต้องมีคนเช่าด้วยนะ ไม่ใช่หอพักร้างไม่มีคนเช่าไปตั้งเครื่องซักผ้าไว้ก็บ่มีไผมาหยอดเด้ บ่มีคนเช่า ทำเลที่สองที่ให้เลือกก็คืออยู่ในจุดที่คนมองเห็นหลายไหม คือแบบอย่างของพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบจะทำเป็นห้องกระจก เพื่อนๆก็เห็นเนาะ ยามกลางคืนก็เปิดไฟให้สว่างเลย ของพี่เจี๊ยบเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญพี่เจี๊ยบเนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ทำเป็นห้องกระจก แล้วก็มีป้ายบอกชื่อร้านให้เห็นชัดเจน อันนี้คือการทำทำเลนะคะ ให้สว่างเด็กๆเพื่อนๆน้องๆที่จะมาใช้บริการก็จะได้รู้ว่าเออเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ หนึ่งคืออยู่ไกลหอพัก สองคือแบบอยู่ในจุดที่สะดุดตาสะอาด ต่อมาก็คือแบบ ให้มองเห็นไหม ถ้าจะให้ดีก็คือจะเป็นเปิดโล่งเลยก็ได้ ถ้าเปิดโล่งมันก็เสี่ยงกับขโมยขโจรนะนะคะ แล้วก็ฝุ่นเฟินอีหยังอาจสิเข้าได้ ของพี่เจี๊ยบจะทำเป็นห้องกระจก แล้วก็มีประตูสไลด์เปิดปิดได้นะคะ นี่คือ ไม่อยากให้ไปตั้งในที่ที่แบบหมู่บ้านจัดสรรอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรใช่ไหม หมู่บ้านจัดสรรนะเขามี แต่ละบ้านนะมีเครื่องซักผ้าอยู่แล้ว ใครเขาก็ ใครเขาก็ซื้อเครื่องซักผ้ามาใช้เองในบ้านอยู่แล้ว ทางที่ดีอยู่ใกล้หอพัก แล้วก็อยู่ในจุดที่ ลูกค้ามองเห็นได้ง่ายได้ชัดเจนนะคะ รู้ว่าตรงนี้เป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ อยากซักผ้าจะนึกถึงร้านเราอะไรอย่างเงี้ย เปิดบริการให้ให้มาใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อมาที่แนะนำมากๆเลยก็คืออยู่ใกล้สถานศึกษา หมายความว่าใกล้มหาลัย เพราะว่าเด็กน้อยหอในอะไรอย่างงี้เนาะ บางทีหอในเขาก็มีร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแหละ แต่อาจจะไม่เพียงพอ เพราะว่าเด็กน้อยมันเยอะไง เป็นพันๆหมื่นๆคน เราก็อาจจะไปตั้งอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัย หรือว่าโรงเรียนประจำอย่างเงี้ย ต่อมาก็คือ ไกลๆแบบโรงงานอุตสาหกรรม เพราะว่าอุตสาหกรรมมันก็มีหอพักอยู่แล้วนะคะ นี่คือทำเลที่พี่เจี๊ยบแนะนำให้ไปเปิดธุรกิจร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ เพื่อนๆจะได้แบบ คืนทุนได้เร็ว อย่างพี่เกียบ อย่างพี่เจี๊ยบเนี่ย สี่เครื่องเนี่ย คูณสี่เครื่องคูณเอาหมื่นสี่ไปตีง่ายๆหมื่นสี่ยังไม่รวมการเดินน้ำเดินไฟ เผลอๆบางคนก็คือต้องเช่า ต้องเช่าที่ในการเปิดร้านด้วยเนาะ จ่ายค่าเช่าด้วยอะไรเงี้ย แต่พี่เจี๊ยบไม่ได้จ่ายไง เพราะว่าพี่เจี๊ยบทำอยู่ข้างล่างหอพักพี่เจี๊ยบเอง มันจะได้คืนทุนที่เราลงทุนไปได้นะคะ โอเค คลิปนี้เรามารู้กันแล้วว่าควรจะเลือกทำเลแบบไหนดีในการทำธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญให้คืนทุนได้เร็ว ให้ประสบความสำเร็จได้ง่าย ให้มีลูกค้ามาใช้บริการตลอดเวลานะคะ ก็บอกไว้ในคลิปคลิปนี้ทุกทุกอย่างแล้วก็ สำหรับคลิปคลิปหน้า พี่เจี๊ยบจะมาแนะนำว่า เอาเรื่องอะไรดี พี่เจี๊ยบจะมา มาพามาดูว่า รายรับในแต่ละเดือนของการทำธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ย มันมีรายรับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูเลยในกล่องแต่ละกล่องเนี่ยว่า เดือนหนึ่งพี่เจี๊ยบมีรายรับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปติดตามได้ในกับ ในคลิปคลิปหน้ากับ P'Jeab Chanel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้ะ